ไก่น้อยพะนะเอาบัดนี้นี่
จ้าเอาจัดให้ค่ะ เอารีวิวของ
นั่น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 เอา
ของวันนี้หมอลำมาอย่างหมอลำ
เออ
แฟนทั่วแดนสยาม
อ่ะตบมือตบมือ
จานเกตแก้วจ้าปากกา เอามาแต้มคอแสมพัน สีเหลียวเบิ่งกล่องไหน
กล้องใดก็เอารถ
ท่านดาวไก่หน่อยประวัตินั่นเป็นจังใด
นี่พี่น้องมีโอกาสได้มาล่ำสู่ฟัง
อ๋อละมันนั่นสิได้ เอามาว่าเป็นก่อน พอได้สอนซุ้มเด็กผู้เกิดลุ้นบ่ทันหู
ฟังเบิ่งเบิ่งเบตันฟัง
มาฟังดูตายายเฒ่าบ้านของเราอยู่ชายป่า
เบิ่งเบตันเบิ่ง
ในวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์นั้นนาปรากฏยังอยู่บ่ไกลเอาอันนี้คือพ่อไทยน้ำมู
ฟังลำเบิ่งฟังลำ
สองตายายนั่นก็ได้ ตั้งใจใส่อยากทำบุญ เสี่ยวอย่างน้อยยายใส่จังหันในตอนเช้า ไก่ของเฮานั้นได้เท่า ฟังเสียงยายเล่าเว้า
เลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นมองๆอยู่
ว่า ไก่ของเฮานั้นน่ะลูกยังน้อยเฮ็ดจังได้โอ้ยหมวกปิดตาลูก คิดหาหยังก็บ่ได้ นอกจากไก่ของเฮา เอาก็เอาน้อยยายเฮ็ดใส่ ง่ายจังหัน พร้อม ไก่ซ้อมดูเจ้าของเว้า จิตใจเหงา ฟังคำเว้า คือเป็น ตัง แม่ไก่นอนอยู่ใต้ลาง
มาเบิ่งคักแต่น้องเวตันมาเบิ่งเวตันเด้อ
ปีกสองข้างกอดลูกน้อย น้ำตาย้อยย่านแต่ตาย หาสิหนีพาทิตใดกลัวสิใหญ่ฟูม ปาก ต้องรู้จักคุณน้อง แม่บ่หนีสิยอม มวน ถึงเขาสวยมาตองตามองดูลูกอ่อน จิตอาวรณ์ลูกหน่อยก็เลยเอิ้นให้ตื่นมา ลูกมาสาลูกลาแม่สิสั่งจองแพง แสงตะเวนเลืองลอง แม่บ่ยังเดินนาง เท้า เพิ่นละสิเอามารดาเจ้าทำอาหารตอนเช้าตู่ จื่อก่อนลำบ่ได้
บ่ได้ว่า
จักสิเหลียวเบิ่งกล้องใดแหม จื่อก่อนลำบ่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ ม่วนหลาย ม่วนหลาย เออ ม่วนหลาย ม่วนหลาย